โชว์ที่โชว์บนจอนะคะ สังคมไทยนะคะณปัจจุบันถือว่าเป็นสังคมผู้สูงอายุแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ จากการสำรวจข้อมูลทั้งประเทศนะคะ ลำปางถือว่าเป็นอันดับหนึ่ง เนาะอันดับหนึ่งของ กลุ่มวัยผู้สูงอายุสูงที่สุด ประมาณว่าเดินมา10 คน พบผู้สูงอายุ 3-4 คนละ ตอนนี้ของลำปางถือว่าเป็น30%ละ นะคะ ในกลุ่มของสูงอายุ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้จากการคาดการณ์เขาบอกว่าปี 64 ก็คือประเทศไทยเข้าสู่ สังคมสูงอายุอย่างสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ปี 74 และระดับสุดยอดก็คือมากกว่า20%ขึ้นไป แต่ของเรา30%ละ ถือว่าเยอะมาก เนาะ ตอนนี้นะคะ บ้านเรา สูงอายุเราก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ แต่ว่าในส่วนของเด็กที่จะเกิดใหม่ มีไหมอ่ะ ตอนนี้ถามก่อน ในหมู่บ้าน คนท้อง แทบจะนับคนได้ใช่ไหมคะ ไม่ค่อยมีเนาะส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีเลยค่ะ จากเมื่อก่อนเนาะวัคซีนเด็กน้อย คือฉีดต้องต่อคิวกันยาวมาก แต่ตอนนี้ก็คือวัคซีน ดูจากนะคะ การฉีดวัคซีนของเด็ก คือมีน้อยลง แต่จำนวนผู้สูงอายุมีมากขึ้น เนาะ คนเกิดน้อยกว่าคนแก่ จากสถานการณ์เขาบอกว่าปี 59 จำนวนเด็ก เกิดมีมากกว่า แต่ตอนนี้คือวัยเด็กจำนวนลดลงเยอะมาก สถานการณ์ของจังหวัดลำปางเราค่ะ ตอนนี้ 34.3 ละ ก็คือเดินมา 10 คนเจอสูงอายุ 3-4 คนละ นะคะ อันนี้คือกลุ่มวัยค่ะ กลุ่มวัยที่จำนวนสูงอายุมากที่สุดก็คือในช่วง 60-64 ปี ตอนนี้ใคร 60 บ้าง 60 ขึ้น ยังไม่ถึง 60 มีไหม 70 มีไหมคะ 80 โอ้ 80 90 อยู่บ้าน <laughs> ใส่แล้ว โอเค วันก่อนเนาะเรามีการสำรวจสูงอายุที่มีอายุ100 ปีขึ้นไป ของเขตล่องเคาะเขตวังใหม่ คือโผล่มา1รายแต่ว่าเหมือนจากการติดตามแล้วน่าจะเป็นการแจ้งอายุผิดแจ้งปีเกิดผิดนะคะแต่ของอำเภอวังเหนือทั้งหมดเนี่ยตอนนี้มี3คนค่ะ อยู่ในเขตของตำบลวังแก้วทุ่งหัว ก็คืออายุ100นะคะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยของเรานะคะอยู่ที่ประมาณช่วง 60-64 ปีอันนี้สูงอายุเยอะสุด นะ สถานการณ์สุขภาพค่ะ พบว่าใครเป็นความดัน ใครเป็นโรคความดันคะ เบาหวานล่ะคะ บางคนยกค้าง ใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นความดันแล้วก็เบาหวานมีไหมคะความดันเบาหวานทั้งสองโรค โอเค เป็นข้อเข่าเสื่อมมีไหมคะ ปวดเข่าปวดข้อผ่าตัดเข่ามา6 เดือนที่ผ่านมามีคนล้มไหมคะลื่นล้ม พลัดตกจากที่สูง สะดุดทางต่างระดับมีไหมคะ แต่จากการประเมินภาพรวมนะคะเขาบอกว่าตอนนี้ กลุ่มเสี่ยง ที่เจอมากที่สุดก็คือกลุ่มความดันโลหิตสูงนะคะแล้วก็เบาหวาน แล้วก็ในกลุ่มของโรคอ้วน แล้วก็ข้อเข่าเสื่อมแล้วก็พลัดตกหกล้ม5 ตัวนะคะที่เจอมากที่สุดในจังหวัดลำปางเรานะคะพฤติกรรมสุขภาพก็คือไม่ค่อยได้ออกกำลังกายค่ะ หนึ่งนะคะที่เจอเยอะสุดนะคะแล้วก็ในเรื่องของการรับประทานอาหาร ที่ไม่เหมาะสมเนาะแล้วก็เจออีกอันหนึ่งในเรื่องของพลัดตกหกล้มก็คือ ห้องน้ำ ที่ไม่มีราวจับไม่ได้มาตรฐาน ที่เจอเยอะสุดนะคะที่ทำให้เกิดปัญหานะคะ เขาบอกว่าวันหนึ่งทุกคน ก็จะต้องกลายมาเป็นผู้สูงอายุจริงไหมคะ กลับไปวัยเด็กไม่ได้แล้วทุกวินาที เราจะแก่ขึ้นทุกวินาทีนะคะ เนาะ เพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพ เราจะต้องชะลอค่ะชะลอไม่ให้มันแก่ไว ใช่ไหม ชะลอป้องกันไม่ให้ป่วย นะแล้วก็กลุ่มที่ป่วยก็ต้องมีการฟื้นฟู ไม่ให้เป็นเยอะมากขึ้น เนาะ อ่ะอันแรกเลยค่ะ เตรียมเข้าสู่วัยสูงอายุเขาบอกว่าจะต้องเตรียมตั้งแต่วัย แรกๆวัยรุ่นเลยค่ะ จะต้องเตรียมตัวยังไงดูแลตัวเองดูแลสุขภาพตอนนี้เราเข้าสู่ในวัยของเขาเรียกว่ากลุ่มสูงอายุ Smart Aging ก็คือวัยเนี้ยค่ะวัยกลุ่ม ที่ท่านรองได้กล่าวเมื่อสักครู่ก็คือในกลุ่มของสูงอายุสุขภาพดีหรือว่ากลุ่มสูงอายุติดสังคม สูงอายุมี3กลุ่มนะคะกลุ่มติดสังคมกลุ่มติดบ้านแล้วก็กลุ่มติดเตียงของเราที่มาทุกท่านเนี่ยค่ะ ก็คือกลุ่มสูงอายุติดสังคม ก็คือกลุ่มที่ดูแลตัวเองได้ทุกอย่าง ไม่ต้องให้ใครมาดูแลไม่ต้องให้ใครมาป้อนข้าวป้อนน้ำ อันนี้คือกลุ่มดูแลตัวเองได้ เนาะแล้วอีก2กลุ่มก็คือติดบ้านติดเตียง ติดบ้านก็คือกลุ่มที่ จะต้องมีการดูแลเช่นใส่แพมเพิร์ส ขยับตัวบนบ้านออกนอกบ้านก็คือไม่ได้อาจจะเดินลำบากเนี่ยค่ะอันนี้คือกลุ่มติดบ้านกลุ่มติดเตียงก็คือกลุ่มที่นอนบนเตียงอาจจะต้องมีการให้สายอาหารทางสายยาง ป้อนข้าวป้อนน้ำเปลี่ยนแพมเพิร์สทำแผลให้ อันนี้คือมีส่วนน้อยแต่ ถ้าเจอแล้วเนี่ยก็คือหนักในเรื่องของลูกหลานจะต้องมาดูแล นะคะ เนาะอันนี้ก็จะต้องมีการติดตาม กลุ่มป่วย นะคะแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการดูแลในกลุ่มที่มีภาวะพึ่งพิงก็คือกลุ่มติดบ้านติดเตียง แล้วก็กลุ่มที่ต้องดูแลในกลุ่มระยะสุดท้าย เนาะอันนี้คือวงจร ก่อนเข้าวัยสูงอายุ นะคะประเด็นในเรื่องของการดูแลสุขภาพตอนนี้เราก็มาดูในเรื่องของการดูแลป้องกันอย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นะคะก็คือป้องกันการเจ็บป่วยเนาะก็เลยจะต้องมาคุยในเรื่องของกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง นะคะอันแรกเลยที่พูดเมื่อกี้ให้ยกมือค่ะ ที่เป็นความดันเนาะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเป็นความดันหรือว่าเบาหวานแล้วเนี่ย ผลกระทบตามมาเบาหวานและของเพื่อน มาหมด นะคะก็จะมีอย่างเบาหวาน คนที่ยังไม่เป็นรู้ไหมคะว่าเบาหวานเราเจาะปลายนิ้วเนี่ยทุกวันเนี่ยที่เราเจาะปลายนิ้วกันไปเนี่ย ค่าที่ได้เนี่ยเราเป็นหรือไม่เป็นนี่รู้ไหมคะ ใครเจาะปลายนิ้วแล้วผล จำผลของตัวเองได้ไหม จำได้ไหมคะ เท่าไหร่คะของคุณลุงเท่าไหร่ 105คุณ90ทางนี้ล่ะคะฮะ80 95ถือว่าปกติไหมคะ95ใครรู้บ้าง โอเคไม่เป็นไร ตอนนี้เราจะแจ้งให้ทุกท่านทราบนะคะว่า เจาะเลือดแล้วผลออกมาเนี่ย ตัวเลขไหนที่ผิดปกติตัวเลขไหนที่ปกติ ก็คือถ้า ไม่เกิน100หรือก็คือตัวเลขคือ99ถือว่าปกติแต่ถ้าแตะ100ปั๊บ ตัวเลขนะคะ100ถึง125ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงละ แต่ถ้าไปแตะที่126อันนั้นก็คืออาจจะต้องมีการติดตามเพราะเขาตัดที่126เขาบอกว่าเป็นเบาหวาน เนาะเพราะฉะนั้นกลับเอาไปตอนที่อสม.เจาะปลายนิ้ว เราก็จะรู้เลยว่าตัวเลขของเราตอนเนี้ยเสี่ยงไม่เสี่ยงยังไง แล้วหลังจากนั้น เราอาจจะต้องมีการติดตามต่อ นะคะอันนี้คือเบื้องต้นคร่าวๆเนาะการวินิจฉัยง่ายๆก็คือเจาะปลายนิ้วนี่แหละค่ะก็คือ126ถ้าแตะ126อาจจะต้องไปควบคุมอาหาร แล้วก็อาจจะต้องกลับมาลองเจาะเลือดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นะคะ เขาบอกว่าภาวะแทรกซ้อนเป็นเบาหวานมีผลกับหลอดเลือด พอมีหลอดเลือดทำให้เส้น เขาเรียกว่ากระแสเลือดที่ไหลเวียนในร่างกายค่ะมันหนืดพอหนืดปั๊บ เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายไม่ดี ทำให้ปลายมือปลายเท้าชาคนที่เป็นเบาหวานนะปลายมือปลายเท้าชาไตเสื่อมตาเสื่อมบางคนอาจจะตาบอดได้ นะคะ อาจจะเป็นโรคหัวใจได้ นะคะอาจจะเป็นแผลเรื้อรังได้เพราะแผลหายช้า เนาะ ความดันเหมือนกันค่ะความดัน ค่าปกติถ้าตีแบบกลมๆเลยนะคะ เราไม่เอาแยกย่อยละจริงๆแล้วมันจะมีแยกย่อยอีกกลุ่มเสี่ยงกลุ่ม ปกติปลอดภัยอีกเสี่ยงสูงอีกแต่เราตัดที่140 90ง่ายๆจะได้เข้าใจนะ ตอนที่วัดความดันขณะวัดวัดความดันเลยอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นความดันขึ้นแน่นอนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจะต้องนั่งพักก่อนสักครู่15 นาทีแล้วเราก็วัด พอวัดแล้วถ้าความดันแตะที่140 90ถือว่าความดันอาจจะเริ่มสูงละ เนาะอาจจะลองพักอีกสัก สักครึ่งชั่วโมงลองวัดซ้ำ อีกทีหนึ่งนะคะเพราะเรายังไม่อยากตัดสินว่าใครจะต้องเป็นโรค คือคุณหมอเขาไม่ต้องการที่จะให้ใครเป็นโรคนะคะแต่ถ้าสมมติว่าคุมไม่ได้จริงๆมันจะต้องอาศัยยาแล้วค่ะ บางคนจะต้องกลับไปคุมอาหาร ลดเค็มลดมันก่อนเงี้ยค่ะแล้วก็มาวัดซ้ำ เนาะอันนี้คือกลุ่มความดันนะที่140 90ถ้าต่ำกว่านั้นถ้า130 80อันนี้คือถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่นะ ไม่ใช่แบบ อย่าเพิ่งวางใจว่ากลุ่มเนี้ยเราไม่ได้เป็นไม่ใช่อาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่เพราะฉะนั้นจะต้องคุมให้ต่ำอยู่ระดับ120 80ให้ได้ อันนั้นถือว่าปลอดภัย นะคะ ความดันเนี่ยเกิดเขาบอกว่าเกิด ในเรื่องของโรคแทรกซ้อนได้ง่าย นะ เกิดโรคหัวใจได้ นะคะโรคหัวใจอาจจะเป็นส่วนใหญ่นะคะที่เจอก็คือกลุ่มโรคหลอดเลือดหัวใจ ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด อาการก็คือเจ็บอกแรกๆเลยเจ็บอกนะคะเจ็บอกใจสั่น เขาบอกว่าเหมือนช้างเหยียบ พักไม่ได้เลยอันนี้ก็คือ กลุ่มที่ เป็นโรคหลอดเลือด หัวใจแล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะคะ อาจจะมีหน้ามืดวูบ ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากมีอาการเหล่านี้นะคะ ให้รีบแจ้ง เนาะ ประกอบกับกลุ่มที่เป็นความดันเป็นเบาหวาน แล้วก็ สิ่งที่ตามมาก็คือไขมัน นะคะภาวะไขมันในเลือดสูง นะความดันพอความดันมาไขมันตามมา มันประกอบมันไปอุดตันอยู่ตรงเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจ ทำให้เกิดความเสี่ยง อาจจะเกิดภาวะช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้แบบฉับพลันนะคะ เนาะอันนี้เขาบอกว่าอาการแรงที่สุดก็คือภาวะหัวใจวายแล้วก็เสียชีวิต เพราะฉะนั้นเราจะต้องคุมในเรื่องของน้ำหนักมีการออกกำลังกาย เรื่องเครียดก็ต้องระวังด้วย นะคะ เมื่อเกิดความดันเกิดไขมันละเป็นเบาหวานหลังจากนั้นอาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยงในเรื่องของโรคหลอดเลือดสมอง อันนี้เขาบอกว่าสมองขาดออกซิเจนเพราะเลือดมันไปกระจุกตรงหลอดเลือดที่จะไปเลี้ยงสมองนะคะ พอสมองขาดเลือดขาดออกซิเจน อาจจะเกิดจากสาเหตุหลายๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นแตกตีบตัน ได้หมด เพราะว่าความเสี่ยงมันเป็นได้นะคะกลุ่มที่เป็นความดันแล้วก็ยังสูบบุหรี่อยู่นะคะเขาบอกว่ามันจะเป็นปัจจัยเสริมที่ทำให้เกิดภาวะโรคหลอดเลือดสมองก็คืออัมพฤกษ์อัมพาตอะค่ะ เนาะเพราะว่านิโคตินที่อยู่ในบุหรี่ ทำให้หลอดเลือดมันแข็งตัว ความยืดหยุ่นเนาะมันจะทำให้ อาจจะ สมองก็คือปากเบี้ยวอ่อนแรงพูดไม่ชัดให้รีบกด1669นะคะเน้นนะคะ1669เพราะว่าบางคนเนี่ยรอกดโทรศัพท์หาลูกหลาน ให้มารับไปโรงพยาบาลหน่อยแต่ลูกหลานเขาทำงานอยู่ในไร่ใช่ไหมคะเอาโทรศัพท์วางไว้ ไม่ได้นำไปกับตรงที่ทำงาน ลูกหลานกว่าจะรับโทรศัพท์ได้ผ่านไปเกือบ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงละกว่าจะพักเที่ยงกินข้าวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องรอค่ะให้กด1669อันนี้คือเป็นหน่วยที่รอรับข้อมูลด้านสุขภาพแล้วก็ถ้าหากมีเหตุฉุกเฉินเขาจะรีบมารับเลยค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่เนาะที่มีความรู้ แล้วก็ดูแลเรา แล้วก็นำส่งเราให้ทันเวลานะคะ เนาะถ้าเรารู้ตรงนี้นะคะมันก็จะช่วยในเรื่องของการได้รับการรักษาได้ไวขึ้น นะคะเน้นนะคะ1669อีกอันหนึ่งค่ะ ในเรื่องของมะเร็ง อีกโรคหนึ่งนะคะเป็นโรคไม่ติดต่อแต่สำคัญนะ ตอนนี้นะคะ ภาคเหนือเราที่เจอเยอะ ของประเทศไทยอ่ะ เจอเยอะคือมะเร็งปอดมะเร็งปอดก็อันดับหนึ่งนะลำปางอ่ะ เจอเยอะอันดับหนึ่งคือลำปางนะคะ100,000 คนเจอ45 คน อันนี้คือมะเร็งปอดที่เจอนะคะจากการสำรวจหนึ่งก็คือในเรื่องของบุหรี่เนาะสองอาจจะเป็นในส่วนของเราอยู่ภาคเหนือแล้วก็มันเกิด PM 2.5 ขึ้น นะอันนี้คือยังไม่มีงานวิจัยมารองรับแต่ผลที่เขาประเมินแล้วก็ติดตามเนี่ยพบว่าคนเป็นมะเร็งเยอะในส่วนของภาคเหนือแต่ภาคใต้น้อยสุด อย่างเงี้ยค่ะอันนี้มะเร็งอันดับหนึ่งก็คือปอด อันที่สอง มันจะเป็นในส่วนของมะเร็งในเรื่องของ ท่อน้ำดี ตับท่อน้ำดีอันนี้คือเขาบอกว่าอาจจะเกิดส่วนใหญ่เกิดในกลุ่มของภาคเหนือภาคอีสานเพราะอะไรคะใครรู้บ้าง กินดิบโอเคค่ะคุณลุงกินดิบปลาร้าปลาจอม ปู นะคะพวกนี้ค่ะจะมี พยาธิใบไม้ในตับอะค่ะ เข้าไปอุดตันเนาะ ตรงท่อน้ำดี ระยะยาวเกิดมะเร็งได้ค่ะอันนี้คือเจอเยอะ แล้วก็อีกอันหนึ่งมะเร็ง ลำไส้ อันนี้ก็เจอเหมือนกันค่ะ ล่าสุดที่เราตรวจ เขาเรียกว่าตรวจอุจจาระใช่ไหมคะอันนั้นเป็นการคัดกรอง เนาะคัดกรองเบื้องต้นแล้วก็อีกอันนึงในส่วนของผู้หญิงก็จะเป็นมะเร็งเต้านมกับมะเร็งปากมดลูก มะเร็งปากมดลูกเกิดจาก เชื้อ HPV หรือว่าเชื้อหูดหงอนไก่อันนี้ติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะเพราะฉะนั้นผู้ชายนะคะหรือว่าคู่ ของใครที่ไปแอบไปมีกิ๊กหรือว่าไปมีจากที่อื่นมาแล้วมาติดภรรยาค่ะทำให้ภรรยาเนี่ยเป็นเขาเรียกว่า HPV เชื้อ HPV อนาคตก็คือเป็นกลุ่มเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งปากมดลูก แต่เด็กปัจจุบันเขาโชคดีในเรื่องของเขามีวัคซีนเนาะแต่วัย 30-40 ขึ้นไปเนี่ย มันไม่ได้ฉีดแล้วค่ะวัคซีนไม่ได้ฉีดเพราะว่า เขาบอกว่าประสิทธิภาพมันไม่ได้ละเพราะฉะนั้นในกลุ่ม 30-40 ขึ้นไปเนี่ย ถ้าเป็น HPV ติดเชื้อ HPV ก็คือมีความเสี่ยงในเรื่องของมะเร็ง นะคะอันนี้ก็คือจะต้องมีการระวังในส่วนนี้มากขึ้น เนาะ เดี๋ยวเรามาบริหารสมองกันสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าในกลุ่มสูงอายุถ้าสมมุติว่าอายุ 80 ปีขึ้น ภาวะสมองเสื่อมจะเกิดขึ้น1 ใน 3เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะถ้าที่ จะให้ทุกท่านได้ทำเนี่ย มันจะสนุกแล้วก็มันเป็นการบริหารสมองนะคะเอาไปใช้ที่บ้านได้เนาะ เดี๋ยวหมอมิ้นช่วย เราจะบริหารสมองด้วย2มือนะคะทุกคนยกมือขึ้นค่ะ
ซ้ายเลขหนึ่ง
ซ้ายเลข1ขวาเลข5เดี๋ยวเราจะสลับนะคะ เป็นขวาเลข1ซ้ายเลขแล้วซ้ายเลข5ขวา เปลี่ยน
เปลี่ยน ข้างซ้ายก็ต้องเป็นเลขห้าเห็นไหมข้างซ้ายก็ต้องเป็นเลข
1 2เปลี่ยน ได้ไหม1 2เปลี่ยน บางคนแบบนี้1กับ5 1 2 เปลี่ยน หนึ่งสองเปลี่ยน บางคนงงอยู่ใช่ไหม หนึ่งสองเปลี่ยน ไม่ได้หนึ่งสองเปลี่ยน อาจารย์มองมี หนึ่งสองเปลี่ยน
ทำยังไงก็ได้ให้มันสลับ
สลับข้างค่ะ
เพราะว่าอย่างเงี้ยหมอสาบอกเรียนก็เป็นเลข5กับเลข1สลับกัน เนาะ
นี่ นี่ง่ายเดี๋ยวค่ะนี่ง่ายหนึ่งสอง
อันนี้ช่วยบริหารสมองเนาะ เลข5นี่ช่วยบริหาร
งงไหมคะงงไหม
งงไหม
นี่หนึ่งสองเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนข้างไหม อันนี้เป็นห้า อันนี้เหลือหนึ่ง หนึ่งสองเปลี่ยน หนึ่งสองเปลี่ยนแน่ เห็นไหมสองเปลี่ยน ถ้าฝึกได้นะคะวันนี้คือวันแรกเนาะเดี๋ยวเรากลับไปทำที่บ้าน นะคะตบมือให้ตัวแทนหน่อยค่ะเดี๋ยวรับรางวัลก่อนแม่รับรางวัลก่อนค่ะ แม่หมอมิ้นแจก
สาบอกกับ
คุณลุงจับจมูกโอเค
มือขวาจับหูซ้าย
ขวาจับหูซ้าย
มือซ้าย
ตามหน้าจอนะคะ มือซ้ายจับจมูก ขวาจับหูซ้ายมือซ้ายจับจมูก เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนะ เปลี่ยนเป็นมือซ้ายจับหูขวา หนึ่งสองเปลี่ยน เอาล่ะ
เดี๋ยวก่อนมือซ้าย มือขวาจับหูซ้ายมือซ้ายจับจมูก
มือขวาจับหูซ้าย
ทำด้วยทำด้วยทุกคน
มือซ้ายจับจมูก แล้วเราจะสลับนะคะ หนึ่งสองเปลี่ยน
ได้ไหม
ได้ไหม
มันจะยากนิดนึง
หนึ่งสองเปลี่ยน
จริงๆมันแค่สลับ
หนึ่งสองเปลี่ยน บางคนแบบนี้ บางคนแบบนี้
มีใครจับอย่างนี้ไหม มีใครจับหูทั้งสองไหม
หนึ่งสองเปลี่ยน ได้ไหม หนึ่งสองเปลี่ยน อ่ะขอสองคนเอาคนใหม่นะสองเปลี่ยน ทำได้หนึ่งสองเปลี่ยนอันนี้เราจะทำที่10 ครั้งนะคะหนึ่งสองเปลี่ยน หนึ่งสองเปลี่ยน โอเคค่ะปรบมือให้ตัวแทนเลยค่ะ อันนี้เป็นการฝึกสติสมาธิแล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กบริหาร
ใจ อาหารอารมณ์ออกกำลังกายเนาะอาหารสรุปสั้นๆก็คือควรกินอะไร อาหารให้ครบ5 หมู่ใช่ไหมในปริมาณที่พอเหมาะนะคะการออกกำลังกายก็คือพูดไปเมื่อกี้นะคะอารมณ์ล่ะทำให้ อารมณ์ดีเนาะมองโลกในแง่บวกนะคะแล้วก็งดสูบ